สวัสดีค่ะ น้ำเมยนะคะ ตอนนี้เมยอยู่ที่ Absolute Clinic by พี่หมอตาลค่ะ วันนี้นะคะเมยก็จะมาฉีดฟิลเลอร์นะคะ ที่แบบว่าอยากจะมาให้พี่หมอตาลฉีดให้เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพแล้วก็ฝีมือของพี่หมอค่ะ เพราะว่าพี่หมอคือเชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าให้ละมุนแล้วก็ไม่ดูโอเวอร์จนเกินไปค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามผลกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
มาพบกับน้ำเมยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะคราวที่แล้วน้ำเมยฉีด Sculptra ไปแล้วเนาะแล้วก็ติดใจวันนี้ก็มาฉีดฟิลเลอร์ต่อนะคะโดยฟิลเลอร์ที่เราจะเลือกใช้นะคะก็เป็นตัว Restylane เนาะในการปรับรูปหน้าเพื่อที่จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดซึ่งในวันนี้ค่ะสำหรับน้ำเมยหมอตันก็จะปรับตั้งแต่ขมับหน้าแก้มแล้วก็ร่องแก้มเราก็จะเห็นว่าของน้ำเมยเนาะปัญหาหลักๆจริงๆคือจะอยู่ที่ร่องแก้มพอเรามีร่องแก้มอะค่ะก็จะทำให้เราดูมีอายุมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะย้อนวัยได้ขนาดไหนค่ะ ตอนนี้นะคะหมอตันก็ฉีดเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะคะหมอตันเริ่มไล่ฉีดตั้งแต่บริเวณขมับนะคะแล้วก็ปรับบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ร่องแก้มเราจะเห็นว่าหน้าของน้ำเมยอะค่ะจะดูแคบลงแล้วก็ดูยกขึ้นนะคะในขณะที่อีกข้างหนึ่งนะคะน่าจะดูกว้างกว่าถ้าใครอยากฉีดฟิลเลอร์แล้วหน้าไม่โป๊ะแบบนี้อย่าลืมเข้ามาหาหมอตาลนะคะ